รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนสปสชเขตสองช่วยลบให้ราบเรียบและลื่นไหลกับตรงที่ใดๆซึ่งจะทำให้สุขภาพของประชาชนดีขึ้นณเทศบาลตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะ <laughs> จะบอกให้
ที่นี่
พิษณุโลก
เมืองพิษณุโลกเสรีดังนกโบกบินสวยเย็นเป็นถิ่นสวรรค์
ดีที่สุดตอนนี้
กองทุนสุขภาพตำบล จากกองทุนสวัสดิการชุมชนเก็บคนละบาทของเทศบาลตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางพิษณุโลกวันนี้โตขึ้นและได้รับความร่วมมือจากสปสชเขตสองกลายเป็นกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น
ยานพาหนะรับส่งเดิมคนไข้จะไปเนี่ยต้องเหมารถประมาณวันละพันนะครับอย่างนี้ก็สามารถที่จะเดินทางได้ฟรีก็เอาเงินไปดูเรื่องคุณภาพชีวิตทางด้านอื่นได้
เด่นมากจัดรถรับส่งผู้มีภาวะพึ่งพิงไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพุทธชินราชเป็นร้อยกิโลเมตรจากเทศบาลตำบลไทรย้อย
ถ้าพี่น้องต้องจ้างรถไปทุกคนวันหนึ่งเป็นหมื่นนะถ้าเรามีรถรับส่งของกองทุนเนี่ยบริการพี่น้องประชาชนแล้ว ก็จะเกิดความสะดวกรวดเร็วปลอดภัย
เป็นเรื่องดีประชาชนได้รับบริการ
ฟอกหน้าท้อง ฟอกเส้นเลือด สามครั้งไม่ลำบากมีรถของกองทุนเขามารับมาส่งหน้าบ้านตะเวนรับทุกบ้านที่เขาขอมารับกลับหมดส่งถึงบ้านทุกคน
เรื่องนี้กิ่งว่ายอด
หมอสันติบอกว่าเยี่ยม
ยอดเยี่ยม สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าอุปสรรคเรื่องของสุขภาพค่อยๆมาลายลงครับ
ขอให้เทศบาลตำบลไทรย้อยจงสปสชเขตสองก็จง
วันนี้ดีใจหนักหนาที่ผมได้มาเมืองสองแควพี่น้องพ่อแม่แห่งเมืองสองแควแสนสุขหัวใจมีอยู่มีกินบนแผ่นดินนามว่าไทยพอเพียงเลี้ยงชีพสามวัยสุขหัวใจผิดโลกของเรา
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณหว่างหวังศรียินดีด้วยสปสชเขตสองกับเทศบาลตำบลไทรย้อยทำเพื่อประชาชนพิษณุโลกนะ <laughs> จะบอกให้ไปต่อกันอีกตอนตอนแว่นสายตาจำเป็นอย่างยิ่งต่ออนาคตของเยาวชนไทยในยุคปัจจุบันที่โรงเรียนสุขานารีนครราชสีมานะ <laughs> จะบอกให้
เด็กๆสายตาดีเพราะ
มีไร้สายตา
ฉันจ้องตาเธอเธอจ้องตาฉันต่างคนต่างหลิวในตาให้การเธอจ้องตาฉันฉันจ้องตาเธอ
ไปบอกยายไหมครับว่าอยู่กับยายยายหนูมองไม่เห็น
ใช่แต่ยายไม่เชื่อ
ยายไม่เชื่ออีก
ใช่
โอ้ยายหน้าตีจัง
สปสช.เขตเก้าร่วมกับเทศบาลนครนครราชสีมา มอบแว่นสายตาทั้งตาสั้นตาเอียงตายาวให้กับเด็กๆนักเรียนหลายร้อยคนในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา
ความผิดปกติในการมองเห็นของสายตานั้นเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งในการศึกษาเล่าเรียนการดำรงชีวิตอยู่ในภาวะปกติก็ตาม
เนื่องจากปัจจุบันในการดำเนินชีวิตของเด็กๆต้องอยู่กับโลกโซเชียลทำให้สายตาเสื่อมไว
ห้าร้อยกว่าคนจาก ห้าพัน คนที่เขาตรวจเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กได้รับแว่นวันนี้โชคดีถ้าเด็กไม่มีแว่นก็ไม่รู้ว่าจะเรียนหนังสือยังไงเนาะ
การป้องกันเป็นเรื่องยากยิ่งดังนั้นการแก้ไขจึงต้องตั้งรับโดยเร็ว
ขอบคุณค่ะที่แจกแว่น
แจกแว่นให้พวกหนูได้มองเห็นค่ะ รู้สึก happy มากค่ะ
ขอบคุณมากครับช่วยให้พวกผมมีแว่นใส่ครับ
ขอให้นครราชสีมาจง
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าสหประชาชาติทำนายอนาคตคนเราจะตาบอดมากขึ้นเป็นเรื่องจริงแล้วครับ
โคราชบ้านเราจง
มามะคนดีมาช่วยกันสีชีวิตเด็กไทยให้เขาก้าวไกลเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคและปัญหาเด็กไทยจะช่วยนำพาให้ชาติไทยหนาต่อจากเรา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีผู้ปกครองและน้องหนูต้องไม่ละเลยเรื่องสายตานะ <laughs> จะบอกให้โรงเรียนสุขานารีนครราชสีมา
มาช่วยกันสีชีวิตเด็กไทยให้เขาก้าวไกลเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่า